สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ทนายเจมส์ย้ำปัญหาเสือและกานต์ ทางออกมีทางเดียว จากกรณีดราม่าระหว่างกานต์ วิภากร ได้โพสต์เดือดต่อว่าดรีมแฟนสาวของเสือ เสฏกานต์ ศุขพิมาย ลูกชายของตัวเองด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ถึงปมเงินทองสมบัติของหายในบ้าน ทั้งสมุดบัญชีธนาคาร บัตรเครดิต เงินสดสกุลต่างๆ พร้อมกับทวงรถคืนจากลูกชายด้วย ก่อนที่เสือพร้อมกับแฟนสาว และน้องสาวอย่างกวางกรกวีสุขพิมาย และทนายความก็ได้เดินทางไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง เพื่อปรึกษาขอให้ศาลนั้นคุ้มครอง ล่าสุดทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้มีโอกาสพูดคุยกับทนายเจมส์ถึงเรื่องที่ทางด้านเสือ เสฏกานต์ พร้อมด้วยดรีม กัญญาณัฐแฟนสาว และนายปัณชพัฒน์ เลิศธีรเรืองกุล คุณอาของดรีม ออกมาเปิดใจในรายการหนึ่ง โดยทางด้านของทนายเจมส์ได้มองเรื่องนี้ว่ามันก็เป็นสิทธิ์ตามกฎหมายของเขาที่เขาจะออกมาชี้แจงกับเรื่องที่เขาถูกกล่าวหา แต่ก็ต้องยอมรับว่าการที่ไปออกรายการก็จะมีกระแสสังคมทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่ทั้งนี้ก็ต้องมาอวยพรให้คดีนี้มันยุติโดยเร็ว เพราะมันเป็นคดีของครอบครัว ฉะนั้นคนในสังคมอย่าไปแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้จนเกิดเป็นรอยร้าวภายในครอบครัวอีกทั้งมันยากต่อการจบคดี สำหรับคดีเรื่องภายในครอบครัวเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ฉะนั้นการหาทางออกต้องเริ่มจากการเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งในวันแรกที่ทางด้านเสือและดรีมเดินทางไปที่ศาลเขาก็ต้องการจะเจรจาไกล่เกลี่ย หาคนกลางมาพูดในความรู้สึกของเขาและสิ่งที่เขาต้องการ แค่นั้นเอง ซึ่งตนก็เห็นด้วย แต่ตนไม่เห็นด้วยกับการที่ทำให้เรื่องนี้มันเป็นข่าวการเจรจาสามารถทำได้ทุกช่วงเวลา ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาศาล แต่เมื่อการเจรจาไม่เป็นผล ก็ควรที่จะหาวิธีที่จะทำแบบไหน ที่มันจะคืนความสุขให้ครอบครัว ด้วยเกิดความบาดหมางใจกันน้อยที่สุด ส่วนตรงนี้คือหัวใจของครอบครัว ตนเองในฐานะที่เป็นทนายความ ก็จะหาทางออกในส่วนตรงนี้ เสนอทางออกเพื่อหาจุดกึ่งกลางเอาความขุ่นเคืองหมองใจกันออกมาพูดเพื่อหาข้อยุติร่วมกัน ซึ่งจะเป็นการคืนความสุขให้ครอบครัวได้โดยเร็วที่สุด ทนายเจมส์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ที่นี่ .com อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ